รู้หน่วยของเล่นของใช้กันนะคะ สาระการเรียนรู้ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้มีดังนี้ค่ะ ความหมายของของเล่นของใช้ ประโยชน์ของของเล่นของใช้ อันตรายที่เกิดจากของเล่นของใช้ และการดูแลรักษาของเล่นของใช้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ คำคล้องจอง เก็บของเข้าที่ ของเล่นของใช้ สมุดดินสอ เมื่อใช้แล้วหนอ ต้องเก็บให้ดี เก็บเป็นหมวดหมู่ นั่นดูเข้าที หยิบโน่นหยิบนี่ หาง่ายจังเลย เด็กๆรู้ไหมคะว่า ของเล่นคืออะไร ของใช้คืออะไร ของเล่นคือของที่มีไว้ใช้ในการเล่น เพื่อความสนุกสนานและเพลิดเพลิน เช่น ตุ๊กตา หุ่นยนต์ จิ๊กซอว์ตัวต่อนะคะ ส่วนของใช้คือของที่จำเป็นต้องใช้สอยในชีวิตประจำวัน สามารถอำนวยความสะดวกใช้ทำงานต่างๆได้ ซึ่งมีเยอะแยะไปหมด แต่วันนี้เราจะพูดถึงของใช้ที่อยู่ใกล้ตัวเด็กๆนะคะ โดยคุณครูจะแบ่งออกเป็นของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวม ของใช้ส่วนตัวได้แก่ แก้วน้ำ แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า ของใช้เหล่านี้เป็นของใช้ส่วนตัว ไม่สามารถใช้ร่วมกับคนอื่นได้นะคะ ส่วนของใช้ส่วนรวม เราสามารถใช้ร่วมกันได้ เช่น กรรไกร สี พู่กัน เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของของเล่น ของเล่นช่วยฝึกสมองนะคะ ทำให้เราเกิดการเรียนรู้ เกิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และยังช่วยฝึกกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของเราด้วยค่ะ ส่วนประโยชน์ของของใช้ก็คือช่วยอำนวยความสะดวก ทำให้เรามีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ อันตรายที่เกิดจากของเล่นของใช้ เด็กๆคะ ของเล่นของใช้นอกจากจะมีประโยชน์กับเราแล้ว ก็ยังมีอันตรายถ้าเด็กๆเล่นหรือใช้ไม่ถูกวิธี ยกตัวอย่างเช่น การนำของเล่นชิ้นเล็กๆมาอมหรือใส่ปาก อาจจะทำให้ของเล่นเหล่านั้นหลุดเข้าไปติดคอ และที่สำคัญอาจจะมีสารเคมีหรือเชื้อโรคเข้าไปในปากได้นะคะ อันตรายที่เกิดจากของใช้ ของใช้บางชิ้นมีความแหลมคม เช่น มีด กรรไกร เราจึงต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง และอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ การดูแลรักษาของเล่นของใช้ ของเล่นของใช้เราต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง หมั่นดูแลรักษาและใช้ให้ถูกประเภท เมื่อใช้หรือเล่นแล้วต้องทำความสะอาดและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับของเล่นของใช้ครบหมดแล้ว คราวนี้เรามาลองฝึกแยกของเล่นของใช้กันนะคะ โดยช่วยคุณครูเก็บของใส่ล็อกเกอร์ แยกประเภทของเล่นของใช้ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปช่วยกันเก็บเลยค่ะ เริ่มจากไม้บรรทัดค่ะ ยางลบ บล็อกตัวต่อ ดินสอสี ตุ๊กตาหมี รถพลาสติก กรรไกร ลูกบอล หนังสือ ไซโลโฟน กระเป๋า หุ่นยนต์ กบเหลาดินสอ โยโย่ลูกข่าง กระติกน้ำ ดินสอ บล็อกไม้สวมหลัก จิ๊กซอว์ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆแยกประเภทได้ถูกต้องไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆทำได้ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ของเล่นของใช้เมื่อเราใช้เสร็จแล้วต้องเก็บเข้าที่ และใช้ให้ถูกวิธีด้วยนะคะ